จะทำอะไรครับ
วิดบ้านครับ
วิดบ้าน <laughs> จะดันพื้นโชว์ครับ
1 2
ระวังหน้า
3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โห
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ทำอะไรต่อคราวนี้
วิ่ง
วิ่งวิ่ง โอ้โหเร็วมาก ทำอะไรโอ้โหเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอเฮ้ยมันต้องเหนื่อยแล้ววิ่งนานเกินไปแล้ว อยากเป็นอะไรเนี่ยออกกำลังกายขนาดนี้
อยากผอม
อยากผอม ไหนชกมวยยังไง ชกมวยได้ลองเฮ้ย